สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整包雲吞㗎。วันนี้จะมาทำเกี๊ยวน้ำให้ดูจ้า อันนี้หมูเมื่อวานหมักหมูไว้ หมูสามชั้นที่ทอดเกี๊ยว ทำเกี๊ยวทอดนะคะ ทีนี้หมูมันเหลือจ้ะ หมูมันเหลือนะคะ ทีนี้ก็เพิ่มกุ้งเข้าไป เพิ่มกุ้งเข้าไป เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ กุ้งนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ 呢個咧，琴日我包咗呢個炸雲吞，我整咗炸雲吞啊，豬肉啊。咁我今日咧就包雲吞嘅，就整雲吞湯雲吞嘅。咁我就加啲蝦粒落去啊，啲蝦新鮮蝦咧就切粒佢放落去，而家我就撈埋一齊。而嚟包雲吞整雲吞湯呢個雲吞皮啊，อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวนะคะ เดี๋ยวจะมาห่อเกี๊ยว ทำเกี๊ยวน้ำจ้ะ เราเตรียมต้นหอมซอยไว้นะคะ ต้นหอมซอย เราจะมาใส่กับน้ำซุปทีหลังจ้ะ 呢個準備好啲蔥啊，最尾先放落去嘅。好啦，而家就撈埋一齊先啦。อันนี้ก็จะผสม จะขย้ำ ขย้ำกุ้ง ขย้ำเนื้อกุ้งกับหมูสับของเราให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันจ้ะ หมูสับเมื่อวานนี้ทำเกี๊ยวทอด ทีนี้มันเหลือ หมูมันเหลือ ผสมมาแล้ว ผสมไว้แล้วเนี่ย 有晒啲調味料㗎啦嚇，我琴日整炸雲吞啊，琴日我咁豬肉咧剩翻啊，有晒調味料㗎啦，有晒調味料㗎啦嚇，有晒調味料㗎啦呢度，咁啊再撈埋啲蝦，放啲蝦落去啦，溝埋一齊先，จะทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันจ้ะ โอเค แค่นี้เอง 搞掂啦，準備包啦而家。ทีนี้เราก็จะมาห่อแล้วนะคะ วันนี้ก็จะห่อเยอะหน่อยนะคะ ห่อเยอะหน่อยจ้ะ เตรียมห่อเลยนะคะ 整咁樣就得啦，爆出嚟喎呢個，呢個太大力得滯，爆出嚟。再嚟過，唔可以太大力嘅嚇，太大力佢又爆出嚟啦。細粒啲，整細粒啲，ใส่นิดเดียว ที่ก็หุ้มไปจ้ะ หุ้มไปห่ออย่างนี้ 咁樣包個細細力啊，太大力咧，佢會爆出嚟個爆個底呢度個劈劈呢度啊，劈劈。 <laughs> 包咁樣嘅，咁樣就得㗎㗎啦啊！個餡太多咧，佢又包唔到嘅嚇。個餡太多又包唔到㗎嚇。細細力嘅就咁樣嘅嚇，就咁樣嘅，撳一撳佢，嗱，ก็變咗咁樣㗎啦。มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ 太大力แล้ว會爆㗎。ก็จะทำต้องเบาๆนะคะ เวลาห่อแล้วต้องเบาๆนะคะ ถ้าแรงมากเกินไปแล้วมันจะแตก เราห่ออย่างนี้นะคะ ห่ออย่างนี้ ห่ออย่างนี้พอดีแล้วจ้ะ ก็ต้องใช้เวลาห่อ 咁啊有俾啲時間嚟包啊，要包好多㗎嚇。今日食雲吞湯，今日食雲吞湯就唔煮飯嘅嚇，淨係整雲吞湯就得㗎啦。วันนี้เราก็ไม่หุงข้าว วันนี้จะไม่หุงข้าวนะคะ วันนี้จะกินเกี๊ยวน้ำจ้ะ วันนี้จะกินเฉพาะเกี๊ยวน้ำนะคะ วันนี้จะกินเฉพาะเกี๊ยวน้ำจ้ะ ก็เลยทำเกี๊ยวน้ำ ก็เราไม่หุงข้าว 而家俾時間我包啊，ขอเวลาห่อแป๊บหนึ่งจ้ะ 好啦，就包好啦，ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ 包好晒，咁啊準備淥啦，淥完之後咧就整湯啊。เดี๋ยวมาเจอกันจ้า มาจ้า เตรียมต้มน้ำก่อนนะคะ 咁啊整啲滾水先啊，煲熱水，煲熱佢，咁就熱咗之後咧，先至會放啲雲吞淥一淥，跟住淥完之後咧，就會潷上嚟，潷上嚟再整湯㗎。เราลวกเสร็จทีนี้เราก็ตักขึ้น พอตักขึ้นแล้วเราจะมาทำน้ำซุปอีกต่างหากจ้า มาจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่เกี๊ยวเข้าไปจ้ะ 咁啊啲水開始滾啦，我哋會放落去啊，放啲雲吞落去。
六、七、八、九、十、11、12、13、14、15隻，OK 15隻。呢個剩翻呢個兩個人食嘅，啊呢個留翻俾個女嘅呢個，啊呢個淥一淥佢。ที่เหลือแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกสาวนะคะอันนั้นทำให้สามีจ้ะ เก็บไว้นะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ ลวกอีก1นาทีนะคะ 淥咗佢到1分鐘啊就夠㗎啦。好快熟嘅啫，แล้วลวกอีกประมาณ1นาทีก็สุกแล้วนะคะ โอเคจ้ะสุกแล้วจ้ะเทน้ำออกนะคะ ทีนี้ก็ใส่ถ้วยไว้นะคะ ทีนี้เรามาทำน้ำซุปจ้ะ ก็จะ整湯啊，整湯底啦。น้ำซุปของเราก็ง่ายๆนะคะ ใช้นะซุปกระดูกหมู แล้วก็落啲豬骨湯包啊，落放落去啊，豬骨湯。放啲豬骨湯落去，แล้วใส่ซุปกระดูกหมูเข้าไปจ้ะ ใส่ซุปกระดูกหมูเข้าไป โอเคนะคะ ตามด้วยพริกไทย ใส่落胡椒粉落去，放少少糖落去，ใส่น้ำตาลนิดหน่อย 半斤。跟住落啲麻油，แล้วก็ใส่น้ำมันงาเข้าไปจ้ะ 嗱，呢度就夠晒味㗎啦嚇，好簡單嘅啫嚇。夠晒味啦，OK。รอให้เดือดก่อนนะ 等得佢滾先啊。มาแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วจ้า โอเคแล้วนะคะ 咁啊，啲湯，我哋湯咧就會滾咗㗎啦，倒入去呢度碗呢度。咁放啲蔥落去咧就搞掂啦，完成㗎啦，大家。 เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า。